จิตเห็นแล้วค่ะ อยู่ในไอ้ยายผึ้งเด้อค่ะ เอิ้นยายผึ้งดีกว่าเนาะ โอ้ มันเห็ดอีหยังค่ะ มันคือมันละลายหมดแล้วเบิ่ง มันเฒ่าหมายถึงว่ามันแก่แล้วค่ะ พี่น้องจ๋า มันเห็ดอีหยังบุเนี่ยพี่น้อง อ๋อ เห็ดหนังไก่ค่ะ ก็เห็ดหนังไก่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็ดหนังไก่ กะมันเฒ่าแล้วเนาะ อันนี้เห็ดอีหยังเนาะ คือจั่งเห็ดเข็มบ้านเฮาเลยค่ะ พี่น้องค่ะ มันคือเห็ดอีหยังพี่น้องฮู้บ่ นี่เด้อจ้ะ มันคือเห็ดอะไรเอ่ย ใครรู้มั่งเอ่ย นี่เด้อค่ะ สวยมากเลยอะ เดี๋ยวพิสูจน์ก่อนนะคะ มันเห็ดอีหยังค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิจิตรกะบ่เคยกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่ง อ่านเบิ่งก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวก่อนพิสูจน์ก่อนนะคะ มันมีไอ้นั่นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มันมีแอปที่พิสูจน์เห็ดอยู่ค่ะ ถ้าเฮาไปเฮาบ่มีหนังสือหรือเฮาบ่ชัวร์นี่ เดี๋ยวสาวพิจิตรอ่านเบิ่งก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ค่ะพี่น้องค่ะ ก็อ่านแล้วเนาะ อ่านแล้วก็แอปมันบอกว่าเปอร์เซ็นต์บ่มีให้เก็บค่ะ แต่ว่าเขาก็บ่ได้บอกว่ามันเป็นพิษหรือว่ากินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่เขาบอกว่าถ้าไปคนเดียวก็พยายามอย่าเก็บมันเด้อค่ะ ถ้าเฮาบ่ฮู้ก็ให้ไปกับคนที่มีความชำนาญเก็บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่สาวพิจิตรก็บ่ฮู้ว่าเห็ดโตนี้คือเห็ดชนิดใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็นี่ล่ะค่ะ ก็เก็บเห็ดก็ต้องระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ดอกมันงามเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ก็มีเห็ดหนังไก่ อันนี้เห็ดหนังไก่ตัวนี้กินได้นะคะ แต่ว่าเห็ดเมื่อกี้ที่ให้ดูเมื่อกี้มันจะอยู่ขอนเดียวกันเด้อจ้ะ นี่นะคะพี่น้องค่ะ ตัวนี้มันก็จะอยู่ขอนเดียวกันเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆ เลยเด้อค่ะ ก็นี่นะคะ โอ้ย กิ่งไม้กิ่งไหล นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันจะอยู่ขอนเดียวกันนะคะ ความสวยงาม ตัวนี้ทานได้นะคะ ตัวนี้เป็นเห็ดหนังไก่ แต่สาวพิจิตรก็บ่เอาเด้อจ้ะ เพราะว่าจักจิไปเฮ็ดหยังกินค่ะมื้อนี้ค่ะ แต่ตัวนี้อ่านแล้วนะคะ เขาไม่มีการแนะนำให้เก็บ นี่ค่ะ กะเฮาบ่เคยเก็บก็อย่าเสี่ยง อย่าแตะ อย่าต้องนะคะ นี่เด้อจ้ะ ความสวยนะคะ ความสวยอาจจะตายได้ แต่เหมือนไอเห็ดมือนางเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ เฮาก็ไปล่าเห็ดไอ้มันปูกันต่อต่อเฮา